ได้เวลาปลูกคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ หรือสาวเชียงใหม่กันแล้วครับตอนนี้คุณอยู่กับเรานายหัวมหาชัยครับแพรเซี่ยงไฮ้ตอนนี้กำลังสวยกำลังงามเลยครับวันนี้มาชมสวนของนายหัวกันครับปลูกอย่างไรให้สวยปลูกอย่างไรให้งามครับแม้หน้ากระท่อมแบบนี้ครับคุณก็สามารถทำให้งามได้ครับผมนะกับคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ครับผมนี่ฮะของเรานั้นมีมากกว่ายี่สิบสีเลยทีเดียวครับผมให้ดูกันเลยครับว่าหน้าหนาวผ่านไปครับหลายคนนั้นครับผมนะปลูกแล้วนี่ยอดไม่เดินฮะดอกไม่ใหญ่ครับแต่ดูของนายหัวสิครับดอกใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับผมนะเพราะเรามีเคล็ดลับมีวิธีครับบางคนบอกว่าเอ้าทำไมฉันต้องมาซื้อของนายหัวล่ะฉันซื้อที่อื่นได้ไหมได้ครับแต่ของนายหัวนั้นแตกต่างกับที่อื่นครับว่าของเรานั้นทำให้กิ่งสวยกิ่งงามแบบนี้ได้ครับนะโดยที่ไม่ต้องไปเร่งไปใดเลยครับผมดูครับดูความงามสิครับเพื่อให้ท่านนั้นได้กิ่งพันธุ์ที่สวยงามครับเราดูแลอย่างใส่ใจครับผมนะอ่ะมาดูกันเลยครับว่าเราจะเลี้ยงเขาอย่างไรครับเหมือนที่บอกครับผมนะเราเลี้ยงด้วยหัวใจด้วยประสบการณ์มากกว่าแปดปีครับที่ทำมานะครับผมนะเรามาดูฮะนี่ฮะหน้าบ้านหน้าเรือนแบบนี้ครับเรามาปลูกกันเลยครับนะเกษตรกรยุคใหม่ครับทำเกษตรหน้าบ้านด้วยกันครับผมนะโดยเอาไม้พวกนี้ครับเอาดอกไม้พวกนี้มาเป็นพืชคลุมดินครับผมสวยไหมครับนี่เป็นอ่า คุณนายตื่นสายครับคุณนายตื่นสายนี่มียี่สิบกว่าสีกันเลยทีเดียวสวยงามไหมครับผมนะนี่ปลูกไว้หน้าบ้านนะพี่น้องนะปลูกไว้ชมครับผม <laughs> ใครที่สนใจก็นี่แหละครับนะความสวยความงามไม่ยากครับแล้วทำให้ดอกใหญ่ได้นะครับผมนะบางคนเอาไปปลูกครับซื้อสวนอื่นมาดอกเล็กในหัวดอกเล็กใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะครับว่าของเรานั้นแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรและลำต้นของเราครับ ปลอดโรคครับปลอดโรคนะเพราะว่าอะไรฮะเรานั้นไม่เร่งเขานะครับเราจะดูแลและใส่ใจเขาอย่างดีครับผมนะนี่วิธีการให้น้ำครับเราให้น้ำนะถ้าเป็นแบบนี้ครับนะเราให้เฉพาะ วันเว้นวันพี่น้องครับถ้าหากออกดอกแล้วแบบนี้นะครับผมนะคุณนายเราให้วันเว้นวันทำไมล่ะในหัวก็คุณนายนี่เขาไม่ชอบแฉะครับผมนะก็ชอบชื้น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 ถ้าน้ำเยอะเกินไปรากเน่าโคนเน่าบางคนบอกว่าเป็นยังไงเชื้อราในดินในหัวเป็นเชื้อราทำอย่างไรครับที่จริงนะคุณให้น้ำเยอะครับลองคุณงดน้ำสิครับเชื้อราในดินที่คุณว่ามันก็ไม่มีครับผมนะมันเป็นเพราะน้ำเยอะนั่นแหละครับสำหรับคุณนายครับผมนะอ่ะมาฮะคราวนี้ครับผมอ่ะใครสั่งนะใครสั่งก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะเบอร์โทรนี้โทรมาได้ครับเห็นไหมครับไว้หน้าบ้านหน้าเรือนแบบนี้ครับแล้วทำเป็นทิวแถวสวยงามไปเลยแล้วดูครับดอกของนายหัวนั้นใหญ่ซะขนาดนี้พี่น้องครับเรามีประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ สีเลยทีเดียวนะครับผมนะเอาเป็นว่าให้จุกๆกันไปเลยครับกับ แพรเซี่ยงไฮ้ครับดูฮะสีนี่เหลืองอารามแบบนี้ครับเหลืองกล้วยหอมครับผมนะแล้วก็มีหลากหลายสีเลยทีเดียวใครชอบสีไหนนี่สีขาวสีขาวนี่เพิ่งแตกพี่น้องครับเขายังออกไม่เต็มที่นะแล้วกิ่งก้านของเรากิ่งพันธุ์ของเรานี่ใหญ่แน่นอนครับบางคนผ่านหน้าหนาวมานะครับผมนะ กิ่งก้านเล็กดอกเล็กเอ้ามาว่าของนายหัวต่างกับคนอื่นอย่างไรครับ คนอื่นนะครับผมนะกิ่งพันธุ์ไม่แข็งแรงครับแต่ของนายหัวแข็งแรงครับผมนะเพราะนายหัวไม่ใส่ยายืดครับผมนะไม่ให้เขาโตไวนะอย่างเช่นอะไรนายหัวยายืดก็ยูเรียสิครับผมนะเพราะว่าอยากให้โตไวๆฮะยิ่งโตไวๆยิ่งขายไวๆแต่นายหัวไม่ทำครับนี่ข้อที่หนึ่งที่นายหัวต่างกับคนอื่นครับข้อที่สองครับผมนะกิ่งก้านของนายหัวนั้นอวบกว่าคนอื่นครับการันตีได้เลยครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะพี่น้องนะทำไมได้อวบกว่าคนอื่นครับเพราะเราใส่ใจสิครับค่อยๆทนุถนอมครับให้เขานั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพครับผมนะบางคนนี่หน้าหนาวครับหน้าหนาวนั่นเป็นไม้ที่โตยากนะฮะ <laughs> ดูดอกฮะโอ้โหเห็นดอกแล้วอดพูดเรื่องดอกไม่ได้มันใหญ่ซะขนาดนี้ครับผมนะหน้าหนาวนี่ปลูกดอกไม้นี่เขาบอกว่าดอกไม้ไม่ค่อยออกดอกออกมาก็ดอกเล็กฮะแต่ของนายหัวดูดิครับดอกใหญ่ขนาดนี้ครับผมนะเป็นไงล่ะครับเพราะว่าอะไรครับเราใส่ใจสิครับเราทำให้เขาได้ครับผมนะคุณได้กิ่งพันธุ์ที่อวบที่ใหญ่และดอกใหญ่แบบนี้ไปปลูกที่บ้านคุณเนี่ยรับรองได้เลยครับทำตามที่นายหัวบอกนี่สวยแน่นอนดูฮะขนาดมุม slope แบบนี้ครับเราก็ยังปลูกได้สวยงามเลยครับพี่น้องครับนะมิฉะนั้นครับกิ่งพันธุ์นายหัวนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับอย่าแบ่งปันหัวใจไปให้คนอื่นเลยฮะนะเพราะเรานั้นคัดสรรเกรดพรีเมียมครับของไม่สวยไม่งามนี่อายคนพี่น้องนายหัวไม่ขายมันอายคนนั้น <laughs> นะครับผมนะเห็นไหมเนี่ยของเรานะครับปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับผมนะเพราะอะไรเราใส่ใจในการดูแลครับเราไม่เร่งให้เขาโตนะฮะบางคนนี่เร่งขายอย่างเดียวเราไม่เอาแล้วอีกประการหนึ่งครับสวนคนอื่นนะฮะไม่รู้สวนใครเลยเอาสวนที่แบบเอา เขาเรียกว่าถอนมาทั้งโคนนั้นทั้งรากกันครับผมนะถอนมาทั้งโคนนะมาชั่งกิโลขายแบบนี้นายหัวไม่ทำครับเราต้องคัดสรรกิ่งพันธุ์แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งส่งให้คุณได้สวยงามครับผมนะเพื่อที่จะให้คุณนั้นไปปลูกต่ออย่างมีความสุขครับแล้วก็ให้ออกดอกเหมือนของนายหัวเลยแบบนี้ดีไหมครับแค่นี้ความแตกต่างแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง <laughs> นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมของนายหัวทำไมฉันต้องซื้อของเธอฮะนี่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งนะคนที่ฟังคลิปนายหัวนั้นแบ่งใจให้คนอื่นนั้นนายหัวน้อยใจกันเลย <laughs> เพราะว่าอะไรฮะเพราะเรานั้นบอกทุกเคล็ดลับครับคุณจะซื้อที่ใครก็แล้วแต่ฮะมาฟังวิธีการปลูกที่เราด้วยประสบการณ์ที่มากกว่าแปดปีอย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้ของคุณนั้นสวยของคุณนั้นงามครับผมนะแต่ที่สำคัญครับกิ่งพันธุ์ที่คุณซื้อไปนั้นก็ต้องได้ คุณภาพด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ว่าเร่งปลูกขายอย่างเดียวครับผมนะเท่าไหร่ไม่รู้ฮะฉันได้ขายไว้ก่อนอย่างนั้นนายหัวไม่ทำครับผมนะเสียชื่อเสียงครับนายหัวไม่เอาครับเราต้องมีของคุณภาพแบบนี้ฮะดูฮะกิ่งพันธุ์แต่ละกิ่งของเรานั้นใหญ่แบบนี้ครับนะคุณสามารถไปเด็ดสองเด็ดสามเพื่อปักปลูกปักปลูกได้เยอะครับผมนะแล้วดูดอกสิครับดอกใหญ่ขนาดนี้กิ่งพันธุ์ใหญ่ขนาดนี้คุณจะแบ่งใจได้ลงคอหรือครับ <laughs> เอาเบอร์โทรอีกทีนายหัวเบอร์โทรอีกทีศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมโทรมาได้เลยฮะมีทุกเฉดสีครับผมนะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับผมนะคนอื่นก็ขายสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเราไม่ขายครับเอาไปแค่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทครับผมนะเอาไปเลยครับจัดส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศนะครับคุณจะให้หน้าบ้านคุณงามแค่ไหนก็ได้ครับผมนะไม้นี้ทนแรงครับยิ่งแดดจัดเขายิ่งชอบครับผมนะใครจะไปแต่งรีทรงรีสอร์ทนะครับในวัดในวาหรือโรงเหล้าโรงเรียนครับผมนะแหมโรงเหล้ากับโรงเรียนแยกกันหน่อยในหัวไม่ค่อยสมดุลกันเลย <laughs> ในโรงเรียนก็ได้ครับผมนะหรือว่าตามสถานที่ต่างๆครับผมนะยินดีครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยและของเรานะจะแพ็คให้อย่างดีครับไปถึงนี่เหมือนคุณมาเด็ดเองที่สวนเลยแล้วกันแหละนะครับผมนะเพราะเราใส่ใจในคุณภาพครับเพื่อที่จะให้คุณนั้นได้ไม้สวยไม้งามครับผมนะนี่ครับคือนายหัวครับผมนะอ่ะความสวยความงามเสียขนาดนี้ครับอย่าลืมกดติดตามนายหัวไว้ครับผมนะแล้วเราจะ ส่งความสุขแบบนี้ให้ครับและถ่ายให้ดูตลอดนะเพราะเขาอายุยืนอายุยืนนะไม้ชนิดนี้ครับผมวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม